วันนี้เราก็จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ในอเมริกานะทุกคน แอบก็มาลงที่สถานีซิมโฟนีนะคะ รถไฟก็จะมีสองฝั่งไปทางเหนือ ไปสุดทางที่ลินวูด อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปทางใต้ อีกฝั่งหนึ่งรถไฟฟ้ามาแล้ว ป้ายนี้ก็จะบอกว่าเออรถไฟฟ้ากำลังจะมาอีกสี่นาทีข้างหน้านี่ดู ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงนะทุกคน เช้านี้แอปก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าไปที่ร้าน เพื่อความรวดเร็ว เรื่องของวีซ่านะคะ ที่เป็นวีซ่าทำงานในอเมริกานะ มันก็จะมีอยู่ห้าประเภทนะทุกคนที่เกี่ยวกับการทำงานก็จะเป็นวีซ่า เอช วัน บี วีซ่า แอล วัน วีซ่า โอ วัน วีซ่า อี ทู แล้วก็วีซ่า เจ วัน ซึ่งห้าอย่างเนี้ย มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะ ในส่วนที่แอปได้เนี่ย ก็จะเป็นวีซ่า อี ทู อี ทู เนี่ยก็จะมีแยกอีกว่าเป็น อี ทู นักลงทุนก็จะต้องใช้เงินเยอะ ต้องเอาเงินมาลงทุนเป็นแสนดอลลาร์ขึ้นไป แล้วก็จะได้ผู้ติดตามมาอยู่ในอเมริกาด้วย ลูกก็จะได้เรียนที่นี่ฟรี ห้าขวบขึ้นไป แล้วก็ส่วน อี ทู ที่เป็นเชฟนะคะ ก็จะเป็นสำหรับผู้ที่อยากจะมาเป็นเชฟในร้านอาหารไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่า อี ทู Employee หรือ อี ทูลูกจ้าง
One five to Linwood City Center at North Valley
อันเนี้ยแอปก็จะอยู่ใน วีซ่าประเภทนี้
one in two minutes.
ซึ่งหลายๆคนก็จะถามว่า เออ มันใช่ใบเขียวไหม อี ทู Chef เนี่ย ก็ อี ทู Chef เนี่ยยังไม่ใช่ใบเขียวนะทุกคน มันเป็นแค่วีซ่าที่ได้ทำงานใน
Attention passengers, if you are traveling with luggage, bicycles, or strollers, please use the elevator when traveling through the station.
อเมริกาแบบถูกต้อง ตามกฎหมายแต่ถามว่า ตัว อี ทูเนี่ย สามารถที่จะ apply ไปเป็นใบเขียวได้ไหม คือ คือมันไม่ใช่วีซ่าที่จะไปเปลี่ยนเป็นใบเขียวโดยตรงได้ คือเราก็ต้องเสียเงินทำใบเขียวขึ้นมาอีกทีหนึ่งโดยการมีนายจ้างสปอนเซอร์ให้เรานะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นวีซ่าประเภทอื่นๆ อย่าง เอช วัน บี ก็คือสำหรับผู้เชี่ยวชาญ วีซ่า แอล วัน ก็สำหรับพนักงานที่โยกย้ายจากบริษัทแม่ วีซ่า โอ วัน ก็จะเกี่ยวกับ ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านนะ สำหรับคนที่แบบมีความสามารถพิเศษ แล้วก็วีซ่าอีกอันนึง เจ วัน ก็จะเป็นวีซ่าที่เกี่ยวกับ นักเรียนแลกเปลี่ยนหรือนักศึกษาฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย พวก Work and Travel อย่างเงี้ย เขาก็จะได้ ก็จะต้องสอบถามกับทางบริษัทที่เขารับทำวีซ่า เจ วัน เพื่อที่จะมา แต่อันเนี้ยก็อายุต้องไม่เกิน สามสิบ ด้วย ที่จะมา ทำงานแล้วก็มาเรียนอยู่ในระยะเวลาที่อเมริกากำหนดว่าเขาให้อยู่ได้กี่เดือนกี่เดือน แต่สำหรับ อี ทู Chef ที่แอปถือวีซ่าอยู่เนี่ย เขาให้อยู่ได้ สองปี สองปีในอเมริกาแล้วก็ต่อ ต่อวีซ่าทุกสองปี ถ้าคุณยังไม่ได้สปอนเซอร์ เพื่อที่จะต่อ เพื่อที่จะทำใบเขียว คุณก็ต้องหาสปอนเซอร์ต่อ ก็ประมาณนี้ ก็มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ฝากกดติดตามด้วยนะ